ชื่ออะไรนะ นี่แหละหลามแหลมนี่เหรอ นี่ใช่ไหม อันนี้เห็นของ TikTok ได้ใช่ไหมครับ อุ้ย จริงเหรอ
ทำไมพี่ถึงไว้หนวดเหรอครับ อันนี้อยากรู้ ไว้ใจแล้วมันเจ็บนะครับ พี่ก็เลยหันมาไว้หนวดแทน
เอ้ย
ทำไมพี่ถึงไว้หนวดเหรอครับ อันนี้อยากรู้เพราะพี่เคยไว้ใจแล้วมันเจ็บนะครับ
ผมเป็นแฟนคลับพี่ในชีวิตนี้ผมประสบความสำเร็จไปอีกแล้วหนึ่งเรื่องนะครับผมพี่แหลม
พี่ก็เลยหันมาไว้หนวดแทน
พี่ชาย ขอบคุณนะครับผมพี่แหลม ขอบคุณนะครับพี่แหลม ขอบคุณนะครับ พี่ชาย อย่างน้อยศิลปินระดับประเทศระดับโลกก็ ใช้ผมใน TikTok อะ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยมีคนแท็กมาด้วย <laughs> โอ้ ใช่เหรอนี่เขาใช้เหรอ
ทำไมพี่ถึง
โอ้โห นี่ใช้หมดเลยเหรอครับ เฮ้ยอันนี้คุ้นคุ้น สภาหรือเปล่าครับคนนี้ นี่สปาสตาร์ทาว
ทำไมพี่ถึง
เอ้ยเขินไม่เอาไม่ฟังหรอก เฮ้ย ขอบคุณนะครับพี่แหลม เจ๋งอะ ตึงอะ ของเขาช่องเขาจริงไหมใช่ไหมเอ้ยช่องจริงด้วย ใช่ไหม
ถ้าเธอชอบคน
โอเคช่องจริง เสียงวันมิวคืออะไรล่ะครับ นี่ผม ขอโปรโมทนะครับอันนี้ นี่ก็เพลงพวกผมกับน้องๆนะครับอันเนี้ย <laughs> แต่นานมากสองพันยี่สิบสองครับสามปีที่แล้ว เพลงนี้เหมือนกัน เฮ้ย บางจะบินน่ะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เฮ้ยมีคนเต้นด้วยเหรอ ระบบแก๊งน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยว login เอาก่อน โอ้ ชึบ วัน แจ็ค กี้ เพลงไหนเอ่ย นี่ผมเคยโดนสัมภาษณ์งานด้วย อุ้ยใช่เหรอ แจ็คกี้ฮะไม่ใช่สิ อันไหน โห ไม่น่าโดนมั้งของ TikTok อะครับ TikTok เขาน่าจะรักแอปตัวเองอยู่หรือเปล่าเอาไม่รักแล้วเดี๋ยวผมปิดให้ครับนึงนะ ต้อง search ว่าอะไรครับแจ็ค กี้ เจ เอ เค โอ้ อืมอืมอืม ไม่ใช่ละ เป็น แจ็ค อันไหนเนี่ยเหรอแจ็คกี้ร้องเพลง <laughs> อะไรครับ อืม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  โอ้ อะไรเต็มเลย เฮ้ยเมื่อกี้ไง ชื่อแจ็ควันมิว เจอไหม ไม่เจอคนละอันเลยครับนี่ผมเจอแต่พี่แจ็คสันหวังแล้ว เจอแจ็คแป๊บโฮด้วยอ้าว อืมอืมอืม ไหนครับ โอ้โลโก้โอเคครับ อุ้ยเพลงเพลงนี้ โอ้โห โอ้โห อืม อืม อือหือ ไม่ฟังดีกว่า